ค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสมองสุบอนสุผู้สุคน อยู่กับแม่นางตองอูช่องตองอูรำเพลิน Official ค่ะพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกแห้งค่ะพี่น้องค่ะตำทะเลก็ขายไม่ได้ เออ ของทะเลก็เหลือหลาย แต่ว่ามื้อนี้กะ ขอขอบคุณคุณลูกค้า VIP มะเขียวตำบักฮุงมะเขียวตำบักฮุงมาตำให้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวสิกินสิซอยอุดหนุนญาติบ่ได้กำ <laughs> ญาติบ่ได้ทุนว่าซั่นว่า เออญาติบ่ได้ทุนสิซอยซื้อ อันตำทะเลว่าซั่นพี่น้องฝนตกแห้งเบิ่งค่ะ อืมเบิ่งอัน ลมพัดลมเพ ผ้ายางนาล้านกะขาดเบิดค่ะพี่น้อง ฝนตก <laughs> ฝนตกแห้งถึงตกถึงลม พี่น้องค่ะมืออื่นเบิ่งดู <laughs> พี่น้อง ขาดเบิดเลยค่ะ ขายของบ่ได้ก็เลยเก็บ เก็บร้านเก็บอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกค้า VIP มาเขี่ยวตำบักฮุงเพิ่นว่าย่านบ่ได้ทุนว่าซั่นว่าซื้อของมาหลาย ก็เลยมาเขี่ยวตำบักฮุงครกละร้อยว่าซั่นพี่น้องครกละร้อยก็ต้องตำ <laughs> ครกละร้อยก็ต้องตำแต่ว่า ไปเบิ่งนะพี่น้อง ลูกค้า VIP จะเป็นใคร ร้านตองอูตำเสดิร์ดยังตำอยู่นะคะ เออตำเตนี่จะว่าฮอดสองทุ่มนะคะพี่น้องเด้อ <laughs> พี่น้อง ฝนตกแห้งหลาย ตกคักตกแน่ ตกจนว่าอ่าว่าหันแม่นักตองอู กวาดหลังบ้าน ปัดหลังบ้าน น้ำไหล น้ำไหลน้ำอ่าซึมน้ำหลังกะสีน้ำหัวน้ำหลังกะสีเสร็จเสร็จแล้ว ลูกค้า VIP กลับมาตำทะเลให้กินแน่ สีซอยสนับสนุนสีซอยซื้อ เออย่านบ่ได้ทุน ลูกค้า VIP ไปแล้วโคกหนึ่งมาตำกินเอง จ่ายเงินมา จ่ายเงินมา <laughs> ทำเป็นแบบ อ้ายพี่น้องฝนตกแห้ง เดี๋ยว ลูกค้าคนนี้เพิ่นกินสุก เดี๋ยวไปลวกกุ้งก่อน กุ้งเต็มถ้วยเลยนะค่ะนี่ ประมาณยี่สิบกว่าตัว ประมาณยี่สิบกว่าตัวนะค่ะนี่ถ้วยหนึ่ง แล้วก็จะใส่ปลาหมึกพร้อมตำหนึ่งร้อยบาท อืมเดี๋ยวสิไปเบิงว่าลูกค้า <laughs> พี่คนนี้เป็นผู้ใดไม่นั่งต้องอูสิ สิพาไปเบิงค่ะ ไปเบิงเพิ่นกินพร้อม ไปเบิงเขาต่ำพร้อม เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวลวกกุ้งให้อ่าลูกค้า VIP ก่อนค่ะ ไปเบิงกันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่นางตองอูลวกกุ้งให้ลูกค้า VIP ก่อนนะคะ อืม เตรียมหม้อ กุ้ง ไปตำทะเลให้ลูกค้า VIP กันค่ะ ลวกกุ้งก่อนค่ะ ลวกกุ้งก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ วิธีการลวกกุ้งของแม่นางตองอูเขาเขาเขาจะลวกบ่ให้สุกนะคะลวกพอเฮิมเฮิมลวกพอขาดเชื้อลวกพอมันเด้งดึบนิ่งหนึบจะได้อร่อยถ้าลวกสุกหลายมันจะบ่แซ่บนะคะเดี๋ยวลวกกุ้งกันก่อนเต็มถ้วยโฟมเลย นี่จ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลวกกุ้งแบบเด้งหนึบเด้งหนึบไม่ต้องสุกมากนะคะไม่ต้องสุกหลาย หอมค่ะไปตำ ทะเลรวมให้ลูกค้า VIP กันค่ะตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดปกเปียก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 อยู่ <laughs> เพิ่นยานเพิ่นยานแม่นักซองอู อันบ่ได้ทุนขายของบ่ได้กำไรเพิ่นเลยมาอุดหนุนฝนตกบ่ได้เพิ่นก็มาค่ะลูกค้า VIP คนนี้ มาแล้วไปดูกันเลยค่ะไปกันเลยไปตำส้มตำตำรวมทะเลให้ลูกค้า VIP ของเราค่ะ บอก บอกว่าปิดร้านแล้วฝนตกอืมฝนตกก็ต้องเปิดฝนตกก็ต้องตำเพราะว่าลูกค้า VIP มาสั่งเออกินแล้วจ่ายเงินนะคะเออกินแล้วก็ จ่ายเงินเด้เปิดเดี๋ยวนี้แม่นักต้องเปิดเราต้องจัดให้ลูกค้า VIP ค่ะอุ้ยฝนตกมืดตึ๊บเลยค่ะพี่น้อง มืดคักผัวค่ะ ปูน พี่น้อง ฝนตกดูหน้าร้าน ผ้ายางขาดเบิดแล้วค่ะ <laughs> ผ้ายางขาดหมดแล้วค่ะจะได้เปลี่ยนผ้ายางใหม่ค่ะพี่น้องลมสัตว์ ฝนตกแห้ง ไปตำทะเลรวมให้กับลูกค้า VIP กันเลยค่ะ ครับพี่น้อง ตามตามตามค่ะ ตามจนหอดสองทุ่มพุ่นละ เออไปเอาถาดมา ไปเอาถาดมาใส่ให้ลูกค้า VIP ปิดร้านไปได้ฝนตกไปได้ก็มาเคี่ยวตำบักทะเลไปไปเอาถาดมาจ้าเอาถาดมาใส่ลูกค้า เบิ่งเด้อพี่น้องลูกค้า VIP สิเป็นไผ <laughs> ลูกค้า VIP จะเป็นใครมาดูกันค่ะ ปลุกปลาร้าฉันหายไปไหนฝนตกเก็บลงข้างล่าง <laughs>
คนลงทุนหรือเปล่า
ฝ้าห้องบุมบั่มบุมบั่มอยู่พี่น้อง
เฮ้ย
ฝ้าห้องประเดเฮาก็เปิดค่ะฝ้าห้องประเดเฮาก็ไล่ค่ะเออฝ้าห้องประเดเฮาก็เฮ็ดคลิปค่ะญาติพี่น้องบ่ฮู้จักค่ะ
แต่บ่เบิ่งแม่ ไปเบิ่ง
<laughs>
คนงาม แต่สีลุง
ลุงกินน้ำเต
แต่สีสายลุง
ลุงกินน้ำ
ไหนมึงอย่าไปสี่เด้อ
อย่าไปซี่เด้อ
มันสี่เมื่อกี้น่ะ
อย่าไปซี่เด้อ
ใส่ สีสายลุงน่ะ หนังสี่อีกแล้ว ใส่
อืมอยากให้แซ่บอยากให้นัวอยากให้ลูกค้าติดนะคะ
บักไหน
น้ำปลาตาคนแบกกุ้งค่ะ นี่ใส่ไปเลยมื้อนี้จะ มื้อนี้ใส่หลายๆจะสิเบิดขวดแล้ว น้ำปลาตาคนแบกกุ้ง
รอท่านกินเลยนะ ลมลมลม ฮะสี่คน
ลูกค้า VIP นั่งทากินแล้วค่ะพี่น้อง กุ้งใส่ค่ะ ปลาหมึกใส่ค่ะ จัดเต็มให้ลูกค้า VIP นะคะเบื้องปลาหมึก อืมปลาหมึกเราลวกทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วใส่หลายๆเลย ใส่หลายๆเลยค่ะอืมใส่ไปอีกค่ะ ลูกค้า VIP มาสั่งเปิดร้านนะต้องให้เพิ่นหลายๆอุ้ยตายแล้ว คุณลูกค้าจ่ายตังค์มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอุ้ยขอบคุณคุณลูกค้าค่ะ ลูกค้าจ่ายเงินแล้วพี่น้อง สมกับมาเขี่ยวต่ำอยู่ ใส่หมูยอปะค่ะ ใส่หมูยอให้ลูกค้า VIP ด้วยจัดเต็มให้ลูกค้า VIP ใส่หมูยอให้ด้วยนะคะ สมกับเงินลอย สมกับลูกค้าเพิ่นมานั่งกินเนาะฝนตกปันใดเพิ่นก็มาเนาะ <laughs> อืมฝนตกปันใดเพิ่นก็เขี่ยวต่ำเนาะ เพิ่นบัว น้ำบัวฝนมาซื้อตำบักฮุงกินถ้าต้องจัดให้เพิ่นแบบเต็มเหนียวเต็มที่นะคะ อืมใส่เส้นมะละกอไหมคะคุณลูกค้า
ใส่
ใส่นิดเดียวใช่ไหมคะได้เลยค่ะ
แบบนั้นเลย
โอเคค่ะจัดให้เลยค่ะลูกค้า VIP เพิ่นจ่ายเงินมาแล้วเขาต้องเฮ็ดให้เพิ่นแบบเลิศๆยั่วๆอืม มื้อนี้เพิ่นคิดจังใดบุเพิ่นค่อยอยากกินตำทะเลตำทะเลรวม ซุมื้อเพิ่นบ่อยากเด้ค่ะ ซุมื้อบ่เห็นเพิ่นใส่อันนี้ด้วยเนาะลูกค้าเขาชอบเนี่ย เม็ดกระถินนะคะ เม็ดกระถินคุณลูกค้าเพิ่นมัก อืมเดี๋ยวเฮาก็สิโรยอีกรอบนึงเพราะว่าเม็ดกระถินเพิ่นมัก อืมมักโรย ดูครกละร้อยนะคะ
หลาย
ครกละร้อยเด้อพี่น้อง ไปเอาช้อนมาให้ลูกคุณลูกค้าเพิ่นแหน่จ้า อืม อันนั้นเพิ่นเซฮัลโหลนี่ค่ะ นี่
เนี่ยไป ไป
ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ลูกค้า VIP จะเป็นใครนะคะอุ้ยคุณพี่น้องค่ะ นี่ อันนี้คือหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทนะคะ ร้านตองอูตำเสดิร์ดจัดให้ค่ะ
หลายก็เขาขาย
ร้านตองอูตำเสดิร์ดจัดให้ค่ะนี่หนึ่งร้อยบาทจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอา
ตังค์เลยด้วย
เม็ดกระถินโรยให้ลูกค้าคนนี้ก่อนเพิ่นมากหลายเม็ดกระถิน นี่จ้า นี่เม็ดกระถินโรยแบบยั่วๆเพราะว่าเพิ่นมากต้องโรยเพิ่นหลายๆเพิ่นชอบสด ไปกันเลยค่ะ ไปเสิร์ฟลูกค้ากันเลยค่ะ อันน้องเตยไปเลยค่ะ ไปพี่น้อง ไปเสิร์ฟลูกค้ากันเลยค่ะนี่เด้ลูกค้า VIP นี่จ้า
ไปต้นเข้าไป
ลูกค้า VIP ค่ะนี่ นี่จ้า
เดี๋ยวมา
สวัสดีค่ะ คุณแม่กิตนา
จ้า
ป้าดลูกค้า VIP ฝนตก ฝนตกไปได้กระเขียวอดันตำบักฮงขอบคุณลูกค้า VIP วันนี้นะคะ ป้าดเบิ่งพี่น้องยกขึ้นให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู ครับพี่น้อง
เจอมากี่มา
มาเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อค่ะมาเด้อ อืม ตำกุ้งสดบวกปลาหมึกบวกยอค่ะ ใส่พริกห้าเม็ดหนึ่งก็ว่าเผ็ดแล้วครับพี่น้องลูกค้า VIP
จะว่าสอนนุ่มนึ่งคน ลูกตา
แซ่บแซ่บค่ะแซ่บแซ่บ มาเด้อจ้ามาเด้อมากินน้ำกันจ้า
เอามากินไหม เจ๊
มาเด้อค่ะมาเด้อพี่น้อง เอา บริษัทเหียมาเปิดไฟนอน อันนี้ พอ เอาคนนี้มาเปิดไฟเนี่ยจะใส่
กินกับล่างมือ ล่างมือ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้าเมื่อนี้น้ำอยู่ทั้งร้านเบิดนะคะต้องไปซื้อกินเองนะคะ <laughs> น้ำเบิดสุดติค่ะเพิ่นพันมาส่งเขาเพิ่นพันได้ตอบแชทอยู่ค่ะต้องขอโทษขออภัยคุณลูกค้าต้องซื้อน้ำกินเองนะคะ
จงบอกให้น้ำมาส่ง โทรไป
โทรไปแล้วค่ะเขาไม่รับ คุณลูกค้าต้องขอโทษขออภัยนะคะเมื่อนี้เนาะต้องซื้อน้ำกินเองนะคะ
เออ เจ็ดแห้งหมด โอ้ย มาเด้อเอฟซีเลยกินตำส้ม
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกัดเด้อค่ะ
อย่างนั้นแหละ
เออตำส้มตำแบบยั่วๆตำทะเลซื้อมือซื้อมือบ่ค่อยอยากเลยพี่น้องมื้อนี้เป็นจังได๋ฝนอยากบ่ อืมนี่นี่คุณแม่กิตาเราอยาก
อยาก
อุดหนุนไฟหมด
นั่นก็ว่า
มาเด้อค่ะพี่น้อง ครกละหนึ่งร้อยบาทจากคุณแม่กิตาลูกค้า VIP
ได้หลายคน
ได้หลายบ่ หลาย หลายก็ว่าหลายหน่อยก็ว่าหน่อย ลูกค้านี่
เรื่องหากินเอาอ่ะ
เคลียร์ได้ดีดอกซาดก้อนเกิดเป็นไก่ตี
แค่
เคลียร์หาอย่างหากุ้งหรือหาปลาหมึกกันเดี๋ยวปลาหมึกเต็มเอเล่อยู่พวก
เรื่องหากิน
เคลียร์หากุ้ง ไปสอนจะข้าวก่อน มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อค่ะ เอากินกินตักเอาใส่ซ้อนน้ำ ใส่ซ้อนตากโซดเอาเออ น้ำไหลไหลน้ำ
โอ้ย กล่องแล้วนั่นไป
อืมกินน้ำลูกค้าก่อนค่ะลูกค้ากินเป็นตะแซ่บโพดโอ๊ยโอ๊ย แซ่บ อืม
น้ำน้ำ
มาเด้อครับพี่น้อง
ของมันจำ
ฮะ
เพื่อข่าวแม่ยายเนี่ยเพื่อลูกเพื่อข่าวแม่ลูกค้า VIP เนี่ย
มันบอก
เขาก็เติมน้ำ
น้ำอยู่หลังบ้านกระติกง่ายเอามา เต็มอยู่
ขายมั้ง
เห็นลูกค้ากินเป็นตาแซ่บ
โอ้
แม่ค้าก็เลยกินน้ำ
เจ็บ
ว่าเผ็ดด้วยกัน
โอ้ย
แม่
อย่าง
เอาอีหยังก่อน
เขา
สยา เด็กเสิร์ฟก็เป็นจังซั่น เด็กเสิร์ฟความจำมาเสียมแต่ไปเปิดร้านในหรือว่าปกติเข้ามาอีหยังเอาหยังวันวะ เอาปิ้งไก่เบิดหรือ
เนี่ย
นะ
ไก่มันหน่อย
โอเคมาเลยบ่ได้กินซ้ำ อูไก่เจ้าบ่
ไก่
เสิร์ฟลูกค้า VIP ครับ
ไปแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางูเหลี่ยมตัวนี้ไปปล่อยกินแค่ก่อนแน่
กลับมากว่า
อ่ะ
มากว่า
เบิดแล้ว
เขาไล่สดอยู่ค่ะ
เบิดแล้วยายเด็กน้อยกินไปแล้ว เด็กน้อยไปกินแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
อืมน้ำ
ได้ทำให้กดสอบ
เอากินอีกไหม
ไป
ไม่ได้
ก็กินไม่หนีนะ
นั่นนี่เขาเปะอยู่แล้วบ่ต้องห่วงทั้งต่ำทั้งกินพร้อม
โอ้ย เผ็ด
แต่ก็กินน้ำ
แห้งกินเผ็ดเอาแห้งกินน้ำกินแห้งเผ็ด ดื่มก็แล้วคุณ
อืมกินแล้ว
ใส่พริกหลายน้ำตาลน้อยๆหวาน ไอบีมตำ
กินน้ำลูกค้า <laughs> จึงได้เงินทั้งได้อิ่ม ติดตั้งแต่ กุ้ง ไว้ให้ยาย แล้ว อุตส่าห์จกเงิน ซื้อร้อยหนึ่งผลเด้นั่น บ่แม่นธรรมดาเด้นั่นบ่ได้มากินฟรีเด้นั่น
เผ็ดอะไรนะครับ
ตัวหนึ่ง
กินเบิดเด้อ
มาเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ พี่น้อง เผ็ดจนลมออกหู <laughs> แซ่บ
พากันขี้หายอ่ะ
ใส่กรอกกันมาสองคน ได้ เอี่ยง ได้ โอ้ ได้ เรื่องดีเท่าว่าประกัน เดี๋ยวเลือดออกเลย
ไปเฮ็ดให้หยัง
คือหลบ
กินหมดเลยที่ได้นะ เฮ็ดกินยากแสบปาก
ตลาดกับพี่อิ่มแล้วเลย
กินหมด
นี่กุ้งตัวหนึ่ง
เขาหาลายกินหมด
สมบัวสุขสมคุณค่าเงินลอยบอ
ผม
ได้หลายบอ
มา
ร้านนี้คาเฟ่บอ
เป๊ะ
<laughs>
นี่แค่มันตัวมากิน
อืม น้อง คุ้มค่าบอ ได้ละเด้อเงินลอยซอยอุดหนุนลูกค้า VIP กินส้มตำไปกินน้ำไปนะคะแม่กิตา
เผ็ดแห้ง
แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บสุดๆเลย ร้านนี้ครับเปอยู่แล้วว่าต้องห่วงอ่ะโอเคค่ะพี่น้องแม่นักตองอู่กับอัน น้องเตยกับคุณแม่กิตา ขอลาไปแล้วค่ะ พี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้ไว้สำนีจ้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้ ลูกค้า VIP แม่นางตองอูด้วยค่ะตบมือสวดๆค่ะตบมือแม่ตบมือตบมือเออตบมือลูกค้า VIP สี่โมงครึ่งฝนตกแล้ว <laughs> มาอุดหนุนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe สวัสดี ขอบคุณ เอฟ ซี แน่ว่าขอบคุณค่ะวู้ปัดวานางงาม
ค่ะ
นางงามหมายเลขหนึ่งนางงามหลอกสวัสดีค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมดูแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้แม่นางตองอูด้วยนะคะแม่นางตองอูขอลาไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้สวัสดีสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายนางงาม ยกมือ สวัสดีค่ะอีกแน่สวัสดีค่ะบ๊ายบายวันนี้บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ